สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ผมก็ทำรั้วคอกวัวเสร็จแล้วนะครับ นี่ ใส่ตาข่ายเรียบร้อย นะครับ ฝนจะมาแล้วนะ ออกไม่ได้แล้ว สูง 2 เมตรครับ เรียบร้อย ใช้ตะข่ายครับ ตะข่าย บังทองนะ ซื้อเก็บไว้นานแล้วล่ะ อันนี้ตะข่ายหมดได้แต่ข้างล่างนะครับ ก็เลยเอาสแลม แต่กลัวจะเป็นด้านนี้อีกนะ จะเอาบล็อกเทิร์นเอาแก๊ปแป๊บน้ำเทิร์นอีก แต่มีลวดหนามก็คงไม่โดด กินหญ้าเพลินเลย ตรงนี้ก็จะอุดไม่ให้เข้าแล้วนะ จะไม่ให้เข้าแล้วนะฮะ สองด้านเลย ชอบวิ่งเลาะๆอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ จะกั้นแล้วนะฮะ ตั้งเสาเสาหนึ่ง ไปหานุช ก็จะกั้นตรงนี้เลย นี่ครับ กั้นจากตรงนี้เลยไม่ให้เข้าไปนู้น แต่ต้องเอาไม้ไผ่ฮะ เอาไม้ไผ่จะทนน้ำหน่อย แต่ข้างบนเนี่ยต้องใช้เหล็ก เชื่อมกับหัวเสาพอดี หัวเสาปูนฮะ หน้าฝนนี่ยากหน่อย นั่นนะฮะ นี่ก็ปลูกหญ้ากันอยู่นู้น เพิ่งเสร็จนะ ผู้หญิงเขาปลูกหญ้ากันครับ ด้านนี้ไปไม่ได้แล้วงั้นผักอะไรไม่ได้กินเลยนะ กล้วยกำลังออก อะโวคาโดผม เกลี้ยงเลย แบบงามอยู่ดีๆนะ กำลังโตด้วยเรียบร้อยหมดเลย เจอสองเสือนี่ลุย อันนี้ผมจะลงทุเรียนนะเนี่ย ดึงขึ้นมา จะลงทุเรียนฮะ จะซื้อต้นใหญ่มาเลย เนี่ยพวกผักพวกอะไรเรียบร้อยหมดเลย แต่น้ำเต้านี่กินไม่ทันเลยนะฮะ เอาไปผัดแกงป่าอร่อยนะน้ำเต้าเนี่ย ถ้ามีไก่ป่าอีกยิ่งโอ สุดยอดเลย ว่าไงสองตัว ไง ไงไง เออ ออกไม่ได้แล้วสิ ออกไม่ได้แล้วสิเอา บังกล้องเลยเนี่ย ตัวนี้บังกล้อง <laughs> ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว สบายเลยนอนทีนี้ ออกไม่ได้แล้วทีนี้ไปดื้อไม่ได้แล้ว นี่หญ้าก็ให้ไปให้กินแล้วนี่ เกลือหมดฮะเกลือผูกแขวนไว้ ลืมเลย มันต้องซื้อเกลือให้ ฝนจะตกฮะครึมๆเนี่ยมาหมดแล้ว มาครึมๆเลย ออกไม่ได้แล้ว กลัวแต่ด้านนั้นแหละต่ำกว่าเขา <laughs> ออกได้ไหม <laughs> ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ต้องใช้ ไฟแล้วฮะ ไฟตอดไฟตอด ด้านนี้ตะข่ายไม่พอครึ่งหนึ่ง จะใช้สแลมเลย บนเขามองไม่เห็นเลยฝนตกนะ ดูฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ อ๋อลืมไปวันจันทร์จะมีงาน ปูทางเดินอีกหลังนึงนะฮะเห็น แล้วปูบ้านข้างๆกัน อยากเปลี่ยนใหม่อย่างนั้น ผมบอกเอาซื้อของมา เดี๋ยววันจันทร์จะทำให้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ